สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาเปลี่ยนใบจานหน้าจักรยานนะฮะจากของเดิมนะครับเป็นใบ32แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นใบนี้38 ฟันนะครับผมซึ่งจะใหญ่กว่าใบจานเดิมนะฮะ6ฟันและใบนี้นะครับผมใบ38เนี่ยเป็นใบเบี้ยวด้วยนะครับผมแล้วจริงหรือเปล่านะครับว่าการที่เราใช้ใบเบี้ยวเนี่ยนะใส่เกียร์ไม่ smooth วันนี้ผมจะทำให้ดูเลยนะครับว่ามันใส่เกียร์ smooth หรือไม่ smooth นะครับผมไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มทำการเปลี่ยนกันเลยดีกว่า อุ๊ชา ก่อนไม่ดีก่อน อันนี้จะดูแบบผมขันง่ายๆหน่อยนะฮะพอดีว่าเมื่อกี้ก่อนจะถ่ายอ่ะ ผมได้ขันออกมาหน่อยแล้วนะฮะ ก็ทำการขันออกมาเลยไป32อันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอาใบ32นะครับผมออกมาแล้ว ใส่ใบ38เลยดีกว่า วิธีการใส่นะครับนี่อย่างนี้นะ นี่วิธีการใส่นะครับผม นี่ใส่ลงไปแบบนี้นะฮะ คราวนี้เราก็หมุนโค้งนิดนึง นะครับผม นี่ ดันไปข้างหน้าให้สุด นะครับผมนี่ไม่ใช่สิ ดันไปทางเนี้ยทางซ้ายนิดนึงดันไปให้สุดนะครับคราวนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆหา หมุนหารูนะ นี่ นะครับนี่เห็นไหมฮะอย่างเงี้ยเราก็ใส่ได้แล้ว นะครับผม แล้วถ้าตอนเวลาถอดยังไง นะฮะถอดอย่างไรล่ะ นี่ครับ เราดันลงไปข้างล่างให้สุดนะฮะ แล้วอย่างนี้ ดึงขึ้นมานิดนึงอันนี้ก็เอาออกมาได้แล้ว นะครับ มาโอเคขันน็อตกันเลยดีกว่า แต่จริงๆแล้วนะครับผมถ้าเราไม่ได้ ใช้อะไรมากมายอ่ะนะครับทางเรียบแล้วก็ขึ้นเนินขึ้นเขาเล็กน้อยนะ ก็ใช้เป็น38หลัง42เนี่ย เหลือเฟือแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการใส่ใบจักรยานเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่าการใส่เกียร์นะครับจะ smooth หรือไม่นะฮะไปดูกัน ครับผมเรามาลองทำการเปลี่ยนเกียร์กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะ smooth หรือเปล่านะครับ ผมว่ามันก็ลื่นปกตินะ แต่นี่เป็น อันเนี้ยมันเป็นตอนเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์ลงเนาะ ขึ้น เนี่ย ปกตินะครับผม ครับผมและเป็นไงกันบ้างครับกับใบจาน38ฟันนะครับผมและเป็น ใบจานใบเบี้ยวด้วยนะครับผมการใส่เกียร์อะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ smooth เหมือน พวกใบกลมทั่วไปนะฮะแต่ว่ามันแค่มีช่วงที่มันวุดนิดนึง นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ